ไปหยิบไปหยิบรางวัลตัวนี้ออกมาเป็นยังไงบ้าง
โอ้มันมันมันรู้สึกว่าขอบคุณจริงๆ ขอบคุณตัวเองอ่ะตอนนั้นอะที่เดินขึ้นไปแล้วรู้สึกว่าเออที่เราพาตัวเองมาครึ่งทาง แล้วแฟนคลับพาเราไปครึ่งทาง
การรับรางวัลในทุกๆเวทีมันมีความตื่นเต้นยังไงบ้าง
ผมตื่นเต้นตลอดเลย มันไม่รู้ว่าทำไมมันตื่นเต้นแต่ว่ามันแบบคือทุกคนดูจริงจังมากเนี่ยหรอฮะทุกคนเดินไปแบบว่า รับอะแล้วผมรู้สึกว่าเออเออมันมันมีความมวลนั้นอยู่
เออ
ที่ที่แบบทุกคนเป็นคนที่มันมีเกียรติได้รับสิ่งนี้ทั้งนั้นอะไรเงี้ยก็เลยมีความเกรงตรงนั้นอยู่ประมาณหนึ่ง
ไม่ย้อนกลับไปวันที่เราทำเพลงเราคิดว่าเราจะต้องได้รางวัลเราเตรียมไหมว่าเราจะมีสคริปต์ยังไงหรือจะต้องพูดยังไงหรือทำหน้ายังไง
อ๋อเริ่มคิดตั้งแต่วันนำเพลงเลยเหรอ
มันต้องมีความเตรียมพร้อมไหมว่าเราต้องได้ยืนตรงนั้น
ไม่ไม่จริงๆพูดตามตรงเลยไม่เคยคิดเลย แล้วก็จริง ๆ นี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า เกินความคาดหมายเออใช่เกินเกินความคาดหวังไปเยอะมาก แล้วก็เอ่ออย่างที่บอกเลยก็คือ เราได้เห็นเลยศิลปินทุกคนอะใน list อะก็คือแบบ โอ้เก่งๆกันทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมันเป็นการย้ำเตือนมากกว่าว่าเรามีความสุขแค่ไหนตอนที่เราทำงาน แล้วก็ขอบคุณตัวเองมากๆขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับเองมากๆ
การทำเพลงในยุคนี้มันยากไหมเจเพราะว่าแต่ละคนก็ค่อนข้างมีสไตล์แล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัว
เออผมว่าตลาดมันกว้างขึ้นก็จริง แต่การที่เราจะแบบ break through หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็มีความยากของมัน อันนี้ถ้าคนคิดว่าโอ้ฉันจะแบบจะดังหรืออะไรเงี้ยแต่ผมให้มองว่าการทำเพลงการทำศิลปะมันคือความสุขมากกว่า แล้วมันอาจจะไม่ต้องไปแข่งกับคนในตลาด เราไม่ต้องพยายามแบบทำเพลงฮิตหรืออะไร แต่เราทำเพลงแบบเราแล้วสุดท้าย ถ้าเพลงเรามันเป็นของเราจริงอ่ะมันจะแตกต่างในตลาดด้วยตัวเอง
อืมอะไรที่มันทำให้เรารอว่ามันเป็นเพลงของเราเพราะว่าเจฟก็ค่อนข้างที่
เพราะไม่มีเงินกันตอนนั้น
เส้นทางเส้นทางเส้นทางการเดินทางเราค่อนข้างที่จะยาวนาน
พูดพูดไปแล้ว ใช่ใช่จริงๆ ตอนนั้นอันนี้พูดจริง ๆ เลยคือเริ่ม produce เพราะไม่มีเงินจ้างเขาทำก็เลยต้องทำเองทุกอย่างก็เลย
อ่า
produce เป็นเขียนเนื้อเองเขียนเมโลดี้เองเพราะว่าไม่มีเงิน แต่มันทำให้เรารู้ว่าอ๋อการเขียนเพลงเองมันไม่ได้ยากนี่หว่า
อืม
มันมันแค่เราต้องเอาตัวเองออกมาแล้วกล้าที่จะเขียนมากกว่า ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองยังไง
เออ
อืมและ goal ของเจฟมันคืออะไรในการเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยในการ
ผมว่าจริง ๆ มันเป็นความฝันของผมเสมอว่าอยากทำ world tour เนาะซึ่งตอนนี้มันก็ค่อย ๆ
อืม
เราก็เริ่มเดี๋ยวจะมีเฟสสองที่เราไปในเอเชียที่เมืองที่เราไม่ได้ไป
อ่า
แล้วก็อาจจะมีไปในโซนที่เป็นแบบโซนยุโรปหรือโซนอเมริกาบ้าง ก็ต้องรอติดตาม
อะไรที่มันทำให้เจฟมีความประสบความสำเร็จในวันนี้ถ้าถามแบบ
พี่พี่สื่อไงครับ
ใครขอรางวัลหน่อย
หืม
ปากหวานมากเลยอ่ะ
ตัดแบ่งตัดแบ่ง
อ่า
อ่ะเป็นยังไงบ้างมันมันอะไรที่รู้สึกแบบว่าเราไม่ท้อแท้ระหว่างทางเพราะบางคนรู้สึกว่าทำแล้วมันไม่ดังก็ไม่ทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม จริง ๆ ผมเป็นคน obsess กับการร้องเพลงมาก
อ่า
ไม่มีใครรู้เลยคือที่ผมเล่าคือเรื่องจริงคือเมื่อก่อนนะผมร้องผมชอบร้องเพลงจริงแต่เพื่อนผมไม่ชอบไง
อ่ะ
รำคาญ <laughs> ก็คือแต่เรา obsess กับมันมากจนเรารู้สึกว่าต่อให้เราไม่ทำอาชีพนี้เราก็ยังร้องเพลงอยู่เหมือนเดิม
อ่า
มันคือความสุขในตอนที่ทำมากกว่าความสุขตอนที่เราได้ feedback มามากกว่า
แต่พอวันนี้เราประสบความสำเร็จเราเคยมองย้อนกลับไปไหมว่าถ้าตอนนั้นเราเราไม่สู้ตอนนั้นเราแบบคนบอกว่าหยุดหยุด
อ่ะทุก เออหรือวันที่หรือวันที่น้องด่าเราที่เราร้องเพลงในห้องน้ำแล้วมันเสียงดังอ่ะ
ก็จริง
เออ
ๆ ก็รู้สึกเนี่ยตอนที่มองเงยหน้าในใน stage เออขอบคุณเนาะที่เราไม่ไม่เลิกล้มไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วหวังว่ารางวัลนี้มันจะเป็น inspiration ให้กับ วันนี้มีน้องๆศิลปินมาที่เป็นศิลปินใหม่ ๆ ด้วย หวังว่ามันจะเติมไฟให้เขาเนาะในการทำงานเพลงที่แบบตัวอยากจะทำมาตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเคยอยู่จุดนั้นมาก่อนผมรู้สึกว่ามันยาก มันไม่มีใครมาบอกไงว่าต้องทำยังไงไปต่อยังไงอะไรเงี้ยเออมันแค่ว่าเราใช้ความรักนำไป
อ่ะแล้วถ้าคนถามว่าทำยังไงให้ประสบความสำเร็จเจฟจะบอกน้องๆยังไงบ้างเวลาน้องถามอ่ะ
ผมถือไว้ก็ได้พี่เป็นใหม่ ฮะ
เวลาน้องๆถามว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จอย่างพี่เจฟเราจะเน้นแนะแนวยังไง
ผมว่ามันไม่มีคำว่าประสบความสำเร็จอย่างใครหรอกประสบความสำเร็จอย่างเจ๊ประสบความสำเร็จอย่างนู้นนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมีแต่ความว่าประสบความสำเร็จแบบที่ตัวเองจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถ copy ใครเพื่อให้เราประสบความสำเร็จได้ เราต้องเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดมันถึงจะประสบความสำเร็จได้
แต่สมมุติถ้าเขามาขอคำแนะนำแบบว่าเอ้ยเขาแบบเขาเจออย่างเราที่แบบมีคนบอกว่าหยุดหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกเขาว่ายังไง
เขาอยากเป็นเหมือนพี่เจฟ
ผมว่าหาตัวเองให้เจอ แล้วก็หางานศิลป์หา experience ที่เราเจอมาในชีวิตอะเอาออกมาเขียนเขียนสิ่งที่อยู่ในใจ แล้วก็อย่าพยายามไปทำให้มันเหมือนแบบเหมือนใครบางคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรตามกระแสเออไปอย่าไป
ปี
copy เพราะว่าสุดท้ายแล้ว พอมันเป็นตัวเรามันจะมี sound อะไรหลายอย่างอย่างผมเนี้ยตอนเด็กๆ แม่บ้านชอบเปิดเพลงหมอลำอย่างเงี้ยลูกทุ่งอย่างเงี้ยมันก็มี sound พิณ sound อะไรบางอย่างในเพลงคือมันมันเป็นอะไรที่unique เพราะเราโตมาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอะสิ่งที่สุดคือเอา sound ที่มีอยู่ในตัวเอามาเขียนเพลง
อ๋อนึกว่าเจฟจะไปหมอลาม
อ๋อก็
ไม่แต่สงกรานต์เราก็เต้นไว้ดีอยู่นะ
อาจจะ ก็
สงกรานต์มาเต้นอยู่
ไหนๆพี่ลำไยเขามาประกาศชื่อให้เราแล้ว
อ่า
ต้องออกเสียงยังไง
จะมี collab กันเหรอ
ของจริงของแท้
อ่า
วันนี้เซ็นเซอร์ยากมากเพราะว่าไม่รู้จะร้องท่อนไหนเลย
อ่า เราอยากจะแนะนำน้องๆรุ่นใหม่ที่อยากเป็นนักร้องยังไงบ้าง
ครับ จริงๆก็อยากให้คือมีความสุขต้องถามตัวเองว่ามีความสุขกับการทำสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า เราเรามีความสุขจนเรารู้สึกว่าหยุดไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้ามีความสุขตรงนั้นอะทำไปเถอะแล้วก็เรื่องของ feedback เรื่องของ reward เรื่องของอะไรเงี้ย มันเป็นหน้าที่คนอื่น หน้าที่ของเราแค่ทำงานที่มีความสุขทำงานที่ดีก็พอ
เจฟอย่างคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
เก็บก่อน
เดี๋ยวทีมหน้าเหรอ คอนเสิร์ตที่ผ่านมาหลายคนจับจิ้นกับนนท์
ครับผม
มีการแตะตัวมีการแบบเออ
เอ็นเจเอ็นเจเออ
แล้วมันยังไงบ้างมันยังไงบ้างมันมันเป็น feeling หรือว่ามันแบบเคิร์ฟหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ไง แต่คือจริงๆผมอยู่กับนนท์อ่ะมันก็คือนนท์นนท์ไม่ใช่ ไม่คือคืออย่างที่บอกบอกในคอนเสิร์ตก็คือนนท์อ่ะเป็นคนที่เวลาผมหันไปอ่ะมันจะคอยตลอด มันจะคอยรับเราตลอดอะไรเงี้ยไม่ปล่อยให้เราเหงาเออเวลาเราเล่นมุกอะไรอะไรเงี้ยหรือเขาเล่นมุกมาอะไรเงี้ยเราคอยรับส่งกันตลอด ผมรู้สึกว่าเออเหมือนพออยู่ตอนนั้นเรารู้สึก safe แล้วก็ นนท์เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวงการมานานมากๆ คือผมเนี่ยอาจจะอยู่แบบสิบปีก็จริง แต่สิบปีแล้วมันหายไปแล้วมันหลายปีอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย แต่นนท์คือเขาอยู่มาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนแบบเออผมได้ได้ inspiration จากเขาเนาะ แล้วก็เหมือนมีเพื่อนที่เราสามารถคุยแล้วเราเข้าใจกันได้ในในบางมุมที่บางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเลย
หรือว่าอยู่กับเขามากมันเลยทำให้เจฟปลดล็อกไปทุกอย่างอย่างไม่รักไม่ต้องมาแคร์เราก็ต้องเต้นตามนนท์
นี่เขาเรียกว่าชมจิ้นนะเนี่ย
สาววาย เออยังไงบ้าง
เป็น เป็นเป็นฝีพายเป็นฝีพาย
แล้วปลดล็อกมา
ไม่ ตลกมากแต่ว่าเออจริงๆอะเราอยากทำโชว์ที่มันแบบว่าเราได้ออกไป explore เพราะเราจะไม่ค่อยเห็นนนท์เต้นเราก็ไม่ค่อยเห็นผมเต้นหรือเปล่าวะเออแต่ว่าไม่ค่อยเห็นผมเต้นเท่าไหร่
อ่า
แต่หลังจากนี้จะเห็นมากขึ้น
แต่เหมือนแบบพอเรามาเจอกันอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำเคยทำสิ่งนู้นสิ่งนี้มาแล้วเราทำสิ่งใหม่ๆบ้างไหมอะไรเงี้ยคนคนเราอาจจะอยากเห็นในมุมที่มันแบบไม่เคยเห็น
คุณเห็นไหมคะกระแส
เรา
แต่จริตเรามันก็จะล้ำมากจริตเรามันได้มาก
ที่เอ่อที่กระแสคุณเออ
หรือจริงๆคนไม่ควรเห็นมามุมเนี้ย
เออ
เอ้
เออ
มันไปแล้วเจฟ
ย
ไม่ทัน
มันไป
อ๋อ
แล้ว
แล้ว
มันไปแล้วใช่ไหมมันทำอะไรไม่ได้
แล้วคนก็ว้าวกับสิ่งที่รู้สึกว่าอ้าวเจฟเจฟคูคูไปไหน
เออมันไม่เคยมีอยู่นะพี่ ผมพยายามจะคีปคูลอยู่แต่มันไม่เคยได้สักครั้งหนึ่ง
เออเรารู้ตัวไหมเวลาเราพูดถึงเรื่องกับนนท์เนี่ยเราเสียอาการอยู่
ตาแววเหรอตาประกายเหรอ
เออ
พวกคุณสองคนอ่ะ
ไม่แต่เห็นไหมว่าแฟนๆเขาจับเออเขาจิ้นคุณมากนะว่า
นี่จงใส่ไวมาหลายคู่แล้วนะ
คือ
คุณแบบทำอะไรกันนะ
คือผมผมพูดเสมอว่าหน้าที่จิ้นเป็นหน้าที่แฟนคลับ
อ่
อ่
เออ
า
เรา
า
มันเราเราแค่ไม่ใช่
มีหน้าที่เสิร์ฟ
แต่เรามีหน้าที่เสิร์ฟไง
เราแค่เราแค่ใช้ชีวิตของเราเป็นธรรมชาติก็พอ
เดี๋ยวนะธรรมชาติคุณเป็นอย่างนี้เหรอสองคนอ่ะ
อ่ะพี่ถามพี่ถามพี่ต้น
ใช่คือผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ทุกวันนี้สบตานนท์มีแบบ
ว้าวแล้ว
ไม่ไม่
พี่
มีเขินบ้าง
ไม่งั้นพี่ถามว่าเราได้เราได้มองลอดแว่นเขาไปไหมว่าสายตาเขาเปล่งประกายยังไง
ไม่ค่อยเห็นตลับแว่นมันสิบอันมันสลับเปลี่ยนได้หมดใช่
อ๋อ
รู้ดีจังอ่ะ
เคิร์ฟลงเคิร์ฟ
ไม่มีครับพี่
แต่เขาส่งมุกอะไรมาเจฟรับหมดรับจบที่เจฟนะ
แค่
เออมันผมชอบไงเออไม่ชอบมุกที่เขาเล่น
ชอบนนท์
อ๋อนึกว่าชอบนนท์
รู้รู้ทัน
พี่หิวก็หิวกาแฟเดินไปซื้อตรงนี้ด้วย
เจฟเลี้ยง
มองมองตาก็รู้ใจว่า
เจฟเลี้ยงกาแฟมา
เอาเมื่อกี้พี่ไม่ได้กิน
เขาจะเล่นมุกอะไร
เออก็คือเข้าใจกันเป็นคนแบบเซนส์ใกล้ๆกัน
กาแฟ
อ่
อะไรอย่างงี้
คือคือรู้ทันกันอย่างนั้นเหรอเจ๊
าคุณเคยเขา
อะไรแบบนั้นอะไรอย่างงี้
หรือว่ามันเป็นคนประเภทเดียวกัน
คนแบบคนดีๆเหมือนกัน
ศีลเสมอกัน
เออ
คนดีๆ
โอเคสบายใจแล้ว
แล้วมุกบนเวทีนี่มันมันมันสดไหมหรือยังไงหรือว่าส่งให้กันโบ๊ะบะเลย
เตรียมกันเลยนะหรือว่า
เตรียมกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นมุกสด
สะกิดกันไหมว่าเอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปอย่างนี้นนท์
อ๋อไอซ้อมท่าเต้นอะซ้อมแต่มุกก็ไม่ได้ซ้อมเท่าไหร่ส่วนมากสดอะไร
อ่า
อ่ะพอมันเกิดกระแสมาเราได้ปรึกษา
อย่างเงี้ย
ได้คุยกันไหมกันนนท์
คู่เราไหมว่าเออมันยังไง
ปรึกษาหา solution เหรอ
ไม่ถามถามความรู้สึก
เออ ยังไงดีอ่ะนนท์สะกิดออก
ฮัลโหล มึงทำไงดีวะอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ไม่มี
ต่อยังไง
ไม่มีไม่มีเราก็ธรรมชาติของเราคือผมผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะอยากเห็นความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วถ้าเราไปคิดเรื่องเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าเราไปพะวงหรือไปไปอะไรอย่างเงี้ยเออผมรู้สึกว่าให้มันเป็นธรรมชาติไป
แล้วลุก ลุกครูของเจ๊จะได้เห็นกันอีกไหม
ก็เห็นอยู่เรื่อยๆผมก็เท่เมื่อกี้ตอนเดินไปรับรางวัลก็สะดุดอยู่
อ่า
เออเราก็มีสะดุดอะไรอะผมอะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าเรื่องเรื่องด
ครับ
ขออนุญาตถามแล้วกัน
ราม่าในคอนเสิร์ต
ครับผม
เออวันวัน
ดราม่าเพลงเรา
อ่า
คอนเสิร์ตเพลง
ครับ
กับน้องไบรท์เป็นไงบ้าง
ซ้อมไม่หาเนี่ยของที่พี่ไบร์ทไปร้องเกิดเป็นดราม่า
คน คนไปโฟกัสเรื่องเรื่องนี้เรื่องการร้องเพลง
จริงๆ คือต้องบอกว่า element ในโชว์มันมีหลายอย่างมากๆ ที่มันแบบอยู่ดีๆผุดเพิ่งผุดขึ้นมาอะไรเงี้ย อย่างผมร้องเพลงกับไบร์ทมันมีบางเพลงที่แบบเพิ่งมีต่อหัวออกมา เพราะฉะนั้นบางทีมันแบบโอ้มันมีหลายอย่างน้อยสักกันขึ้นคอนเสิร์ตมันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นผมว่าคือแต่ว่าผมอะไบร์ทเป็นคนที่พยายามมาก มีคน passion มากผม มันนัดตลอดว่าเอ้ยพี่ไปท่อนนี้เดี๋ยวผมจะอย่างนี้ได้ไหมพี่แบบอันนี้คือผมผมผม cheer up น้องตลอดแล้วก็ติดตามผลงานน้องตลอดเพราะว่าผมว่าไบร์ทก็เป็นในแบบที่ไบร์ทดีที่สุดและไบร์ทก็จะเป็นดีที่สุดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
คือในฐานะ
คือเรายืนยันว่าเขาก็ตั้งใจแล้วก็เต็มที่แล้วอะไรเพราะเราคนบางคนจะมองว่าดูเขาเหมือนกับแบบไม่ซ้อมอ่อน
อ่อนซ้อมอะไรเงี้ย
ไม่พี่พี่เอ่อมันมันอาจจะมีหลาย ๆ คลิปอย่างเช่นแบบว่ามาถอด in-ear อะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่า in-ear ผมก็ไม่มันไม่นี่เหมือนกันใช่มันไม่มีปัญหา อย่างเช่นแบบ delay บ้างหรือว่ามันมัน noisy มาก ๆ อะไรเงี้ยมันก็มีบางมุมอะไรพวกนี้เหมือนกันที่บางทีมันเป็น technical problem ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันเองวันแรกผมวันสองผมติดอยู่ในราง ข้างล่าง
อ่า
และ safety หลุดก็มีมันมันมันมีอะไรพวกนี้เกิดขึ้น
อ่า อาจจะพอเห็นเรายืนอยู่ข้างหลังใช่ไหมตอนมันขึ้นน่ะ
ผมยืนอยู่ตรงกลางเลย แล้วผมว่ากลางมันเลย แล้วผมก็ถอยมาอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นอ่ะมันมันมันมีหลายอย่างมากที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้เราไม่สามารถพูดออกมาได้
แต่ว่าเจฟก็ได้รับกระแสต่างๆใช่ไหม
แล้วเราให้กำลังใจเขายังไงเพราะว่ามันเป็นวันแรกอีกวันเขาจะต้องขึ้นเวทีอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไบร์ทเป็นคนเข้มแข็งมากไบร์ทเป็นคนที่แบบคือแบบเฮ้ยพี่แบบผมทำได้พี่ผมจะทำให้ดีขึ้น ในวันที่สองไบร์ทร้องดีขึ้นแบบมากๆอืมผมผมเห็น
น้องน้องได้มาปรึกษาไหมพอหลังจากวันแรกแล้วมาเขาได้มาปรึกษาไหมว่าเอ้ยเพลงยังไงพี่พี่
ยังไงต่อปรับยังไง
มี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 แล้วก็มีแบบมีปรับปรุงมีแบบว่าเฮ้ยแบบอันนี้ยังไงอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่าเออน้องมันมันตั้งใจมาก
เออ ถ้าในฐานะของขอโทษนะในฐานะของที่เป็นเจ้าของเพลงพอเราได้ยินเขาร้องแบบนั้น
ๆผมว่าทุกคนคือผมไม่เชื่อว่ามีเวอร์ชันที่ดีที่สุดเวอร์ชันเดียวผมไม่เชื่อว่าเวอร์ชันผมมันคือดีที่สุด ทุกคนมีรสนิยมในการฟังเพลงที่แตกต่างกันเพราะว่าผมไม่อยากจะมาจ้าว่านี่คือดีไม่ดี เพราะฉะนั้นเออมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนมองว่าอันนี้เราชอบอันนี้เราไม่ชอบมากกว่า
อืม
ในคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยเราสี่คนคิดว่าเราซ้อมกันเต็มที่มาก
อืม
โอ้เต็มเต็มที่ถ้าจะนอนที่ห้องซ้อมแล้วนะฮะ อีกนิดนึงจะนอนที่ห้องซ้อม
นอนด้วยกันเหรอ
ไม่แต่ชุดเราดูเตรียมนอนเหมือนกันนะ
พี่พี่หลบตรงนี้นะพี่เอาอันนี้ไปไปรวมกันเป็นก้อนเดียว
อ้าวเจฟจะได้กาแฟป่ะไปเร็ว
เจ๊ห่วงความรู้สึกของไบร์ทไหมครับว่าค่อนข้างโดนหนักเหมือนกันทั้งแบบว่ากระแสวิจารณ์แล้วก็คอมเมนต์
จริงๆจริงๆเป็น จริงๆจริงๆผม หนึ่งก็คือเป็นห่วงแล้วก็แต่เชื่อเชื่อมั่นว่าไบร์ทเป็นคนที่เข้มแข็งมาก เพราะฉะนั้นผมผม เขาก็ต้องแบบเต็มที่ในในทุกๆงานที่เขาไป
แต่ในสิ่งที่แต่ในสิ่ง
อย่างวันนั้นอย่างวัน
ไม่มีกับให้การให้กำลังใจเขายังไงตอนนั้นจากรอบวันแรกที่แบบเขาเจอปัญหาหนักพอวันที่สองเขาขึ้นเวทีกับเรา
จริงๆผมผมเชื่อว่าบางทีอ่ะการพูดอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้ไปช่วยอะไร เพราะผมผมแค่มองตาเขาก็รู้แล้วว่าเขาพร้อมที่จะแบบพัฒนาขึ้นไปอีกปรับปรุงขึ้นไปอีกเพราะว่าอย่างที่บอกคือ technical problem เราช่วยอะไรไม่ได้
วันแต่วันตอนจบ พอพวกคุณก็ระบายความรู้สึกกันนะคะก็กอดกันตูนเลย
ใช่ใช่ใช่ คือผมก็เชื่อว่าทุกคนอ่ะเราเราเป็นนักร้องนะเราไม่ใช่ machine นะบางทีมันมีแบบผมเนี่ยไอ้ลืมเนื้อเนี่ย ประจำ
อ่า
ร้องเพี้ยนมั่งนู่นนี่มั่งอะไรเงี้ยเพราะว่าเราสุดท้ายเราคือมนุษย์เราไม่ใช่เราเรา เราไม่ใช่แบบว่า machine ที่แบบเป๊ะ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 อะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นผมว่าเออใครก็แบบสามารถแบบ adjust ตรงนี้ได้แต่ว่าแค่ว่าเรารับมือกับมันไงแล้วเราทำให้มันดีขึ้นยังไงมากกว่าใช่
แต่ว่าได้เห็นความตื่นเต้นของเขาไหมฮะกับการขึ้นโชว์ครั้งนี้
ผมว่าทุกคนตื่นเต้นนะ ผมตื่นเต้นมากนะเอาจริง เพราะว่าทุกคนอ่ะมี sequence โชว์กันแค่สี่เพลง เราต้องทำให้สุดในทุกๆ sequence เพราะฉะนั้นอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะตื่นเต้น ตื่นเต้นแล้วก็มันมีอะไรหลายอย่าง เช่นว่าตอนเช้าอย่างเงี้ยวันนี้มี smoke อะไรเงี้ยตอน run through เข้าไปในคอเสียงจะมาไหมวะ อะไรอย่างเงี้ยก็มี
แต่ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดี
ใช่ใช่ใช่
จะมีอีกไหมคะ หลายคนถามว่าสี่คนจะมารวมตัวกันอีกไหมคะ
อยากได้อยากดูอีก
เดี๋ยวโทรหาทอยกันว่าทอยมันจะออกจากถ้ำเมื่อไหร่อีกทีนึง
ถามว่าเงินเติมเกมหมดหรือยัง
เออต้องต้องถามผมต้อง
เออเราต้องให้เพื่อนใช้เงินเยอะ
ผมใช่ผมต้องไปแบบเปย์ดิเปย์เปย์ในเกมเลยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เอามาแต่ว่าอย่างที่บอกคือแบบติดตามผลงานแล้วก็
อ่า <laughs> จะได้ออกไปทำงาน
หวังว่าจะได้เห็นผลงานพวกเขาจริงๆอ่ะมันมันเป็นความรู้สึกที่จริงมากๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบทุกคนควรค่ากับการทำเพราะฉะนั้นก็แบบว่า รอรอผลงานทุกคนมากๆ
ๆ เหมือนวันนั้นคือที่พอทอยพูดเจฟพูดขึ้นมาทันทีว่า
โอ้โห คือผมไอ้ sentimental กับทอยอยู่แล้ว เพราะว่าทอยบอกเออกูไม่ทำเพลงแล้วกูแบบไปเบื้องหลังแล้ว นี่พูดเดี๋ยวจะร้องไห้แต่ว่าคือรู้สึกว่า มึงไม่ควรหยุดทำเพลงจริง เพลงมันเป็นแบบ คือเขาคือ king ในในที่ของเขาจริง ๆ อ่ะ แล้วแบบร้องเพลงอะไรมาก็คือทอย มึงเป็นนักร้องเพื่อน มึงจะเป็นโปรดิวเซอร์ก็ด้วยก็ได้ แต่มึงคือนักร้อง มึงต้องอย่าหยุดร้องเพลง
ร้องเพลงเราก็ยังเป็นเพลงของเขา
ใช่ ใช่ จริง ๆ แล้วผมชอบด้วย ผมชอบฟัง เปิดเข้าไปฟังบอกทอยมึงร้องโคตรดีเลยว่ะ
เออ
อยากอยากฟังแบบเต็มๆเพลงอ่ะแบบทำให้ฟังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออเพราะว่า มันดีจริงๆอะไม่อยากให้มันหายไปอ่ะ เอออยากให้มันทำเพลงต่อไปเรื่อยๆ นี่กดดันผ่านสื่อเลยนะเนี่ย
อ่า
อ่า
ทำเพลงเพื่อนทำเพลงเพื่อน
ไม่จริงไม่จริงพอเขาพูดเสร็จแล้วเราลงไปคุยกับเขาไหมว่าเขาจะกลับมาไหมเพราะว่าหลายคนรู้สึกว่า
อ๋อผมผมยังย้ำต่อไปเรื่อยๆ ผมไปนั่งอยู่ห้องเขาแล้วผมบอกทำเพลงเถอะทำเพลง
กอบกูเหรอ
เพลงก่อน
เถอะ จนจนทอยบอกว่าเออกูทำแล้วกูทำแล้ว
อ่าโอเค
เรา
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเจฟห้ามซื้อกิน